เดี๋ยวเราจะพาคัพเค้กนะคะ ไปเดินข้างนอก
ใช
อ่า เราจะให้เพื่อนๆดูนะว่าคัพเค้กเนี่ยเดินได้ปกติหรือเปล่าคัพเค้กจะไปไหนลูก
่
เหนื่อยแล้วเหรอเดินแป๊บเดียวเอง ลิ้นห้อยเลย
Brianna.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna Secret ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาอัปเดตอาการของคัพเค้กค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่คัพเค้กนะคะ ได้ทำการผ่าตัดขาสะโพกใช่ไหมเมื่อประมาณ
ใช่
2 อาทิตย์ที่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงค่ะ มาดูตรงที่ผ่าตัดนะคะอู้ไม่เห็นรอยแผลแล้วเห็นไหมนิดนึงตรงนี้อ่าปกติมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ
ใช
ใช่อยู่ตรง่นี้ค่ะ
เป็นรอยนิดเดียวเอง แล้วก็ขนก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ห้ามเลียห้ามเลียอ่า นี่ค่ะขนก็เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่คนเริ่มขึ้น
แต่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ้าวแม่พึ่งก็พูดเนอร์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคัพเค้กนะคะ ไปเดินข้างนอก
ใช
อ่า เราจะให้เพื่อนๆดูนะว่าคัพเค้กเนี่ยเดินได้ปกติหรือเปล่า
่
ไป
Okay, cupcake, we go park?
ไปเล ย
You wanna go outside?
ไป
Outside? You wanna go outside? You wanna go outside?
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นหมุนเลยหมุนเลย
You wanna go outside, okay?
โอ้ตื่นเต้น ทุกครั้งที่บีพูดแบบนี้นะคัพเค้กจะตื่นเต้นแล้ววิ่งไปหาบรีใช่
Yeah.
ไหม
Are you ready to go? Are you ready? Come here.
เพราะว่าคัพเค้กรู้ว่าจะต้องได้ออกข้างนอกนะคะ ก็เลยตื่นเต้นมาก
เดี๋ยว Daddy ต้องหาอ่า
เชือกไอ้ยสายสายรัดนะคะอ่าลาซาด้ามาส่งของเขาเค้กทำหน้าที่เจ้าของบ้านได้ดีมากเลยลูก
เชือกสายก่อน
<laughs> เห่าทุกอย่างที่มาหน้าบ้านเรานะ พี่บีสอนน้องใช่ไหมพี่บีสอนน้องใช่ไหมน้องเลยเห่าแบบนี้อ๋อเดี๋ยวเรามาดูคัพเค้กกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะเดินแบบไหนนะ เดินได้ปกติหรือเปล่าโอ้โหคัพเค้กวิ่งแล้วลูก <laughs> คือเดินได้สี่ขาปกติแล้วนะคะ ทุกคนนี่คัพเค้กไหนลองเดินให้เพื่อนๆดูสิ
เร็ว
เออนี่เห็นไหมเห็นไหมเดินสี่ขาปกติแล้วค่ะทุกคน
ๆนี่ตรงนี้
อ่า จะไปไหนคัพเค้กจะไปไหนคัพเค้กจะไปไหนลูก
โอ้ ย
เหนื่อยแล้วเหรอเดินแป๊บเดียวเองอ่าไหนลองลองดูดิลองดูดิ
วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ
ใช่วันนี้นะคะ ร้อนมากๆเลย
นี่คัพเค้กเดิน
นี่คัพเค้กไปแล้ว ตอนก่อนหน้านี้นะคะคัพเค้กเดินสามขานะคะ
คัพเค้กเดินแบบเนี้ย
ใช่เดินสามขาแต่ตอนนี้ เดินสี่ขาแล้วเขาตื่นเต้นมากเลยที่เขาได้ออกมานอกบ้านนะคะคัพเค้กไปหา daddy ดิคัพเค้ก
มาแล้วนี่
เก่งมากเลยลูก
เดินมาแล้ว
เดี๋ยวเราลองเอาออกไหมละแล้วให้ daddy ไปรอฝั่งนู้น
ได้ Daddy ไปฝั่งนู้น
โอเค ไปแล้ว daddy เอ้ยไม่ใช่ daddy คัพเค้กวิ่งแล้วค่ะอ๋อโอเค เดี๋ยวไปหาพี่บีนะ พี่บีเรียกน้องลูก
Okay. Go to baby. Go to baby.
เก่งมากเลย ตอนนี้คัพเค้กเดินสี่ขาแล้วนะคะทุกคน
อ๋อ
โอเค ไปทาง daddy daddy เรียกหน่อย หนึ่ง สองสาม
อ้าว
เก่งมาก เย
Good girl, good girl.
้
Mm.
ก่อนหน้านี้นะคะ เราลืมบอกนิดนึงก็คือคุณหมอนะคะ ให้คัพเค้กเนี่ยฝึกเดินเนาะพี่บี
ใช
โดย่การที่แบบว่าเราต้องดึงดึงสายให้ตึง ใช่ไหมดึงสายให้ตึง
ใช่ ตอนแรกที่คัพเค้กยังยังใส่อยู่นะคะ
อ่า ใส่เอ่อที่ครอบกรวยใช่ไหม
ใช่ ที่หนูฝึกให้คัพเค้กเดินนะคะ
ค่ะ
วันแรกเนี่ย เดินแบบนี้
ดูแบบไหนอ๋อยังยังกระเพกอยู่
ใช่ วันที่สองก็เริ่มเริ่ม
ค่อยๆแตะ อ่า
ใช่เหมือนอุ้ยอุ้ยแต่นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
เจ็บเจ็บ
ใช
แต่ว่าวัน่ที่สามดีมาก เริ่มเด
เริ่มิเดินแล้วใช่ไหมแสดง่ว่าคัพเค้กเนี่ยสามารถเดินได้สี่ขาในวันที่สามเลยนะ
น ใช ใช่ค่ะแล้วพอวันที่สี่วันที่ห้าคัพเค้กก็เริ่มวิ่ง
ว้าวถือว่าไวมาก ว้าวคัพเค้กเก่งมาก
ดมทุกอย่างเลยค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าคัพเค้กยังเป็นหมาที่อายุน้อยอยู่
ใช
ก็เล่ยฟื้นตัวไวจากการผ่าตัดเนาะ
ใช่แต่ว่าก็ดีนะคะที่อาจจะดีที่สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเรารอให้คัพเค้กแก่
อืม ถ้าเรารอให้คัพเค้กแก่
ก็จะไม่ดีคัพเค้กก็จะไม่หายเลย
ใช่ ก็อาจจะอันตราย
ใช่
คืออาจจะหายแหละ แต่ว่าเสี่ยง
เสี่ยงมาก
เสี่ยงต่อการที่แบบว่าเวลาผ่าตัดใช่ไหมก็ตอนนี้คัพเค้กก็สามารถเดินได้สี่ขาแล้วล่ะค่ะ
ใช่
เย้คัพเค้กยิ้มแล้วเห็นไหมเห็นไหม
คัพเค้ก happy
เย้บอกคัพเค้กบอกฉันอยากไปเดินแล้ว โอเคไปพาคัพเค้กไปเดินตรงนู้นกันดีกว่า
โอ้คัพเค้กน้ำลาย
น้ำลายไหลแสดงว่าร้อน
ร้อนร้อน
ช่วงนี้นะคะ เป็นหน้าร้อนนะคะ ก็ระวังเรื่องของการที่สุนัขของเรานะคะ จะแบบว่าขาดน้ำเนาะเราก็ต้องให้น้ำเขาทานประจำ
ใช่ ต้องให้น้ำเยอะมาก
ใช่ เพราะว่าร้อนมาก <laughs> ลิ้นห้อยเลย ไปไปไปกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่
เดี๋ยวเราพาไปทะเลสาบดีไหม
ค่ะ
มีดูตรงตรงนี้นะคะ ตรงที่คัพเค้กมีผ่าตัดนะเหมือนอะไรรู้ไหมเท่มากเลย
ใช่
เหมือนอ่า skinhead อะ <laughs> มีขนมีขนฝั่งนู้นแต่ไม่มีขนฝั่งนี้นะเออไปคัพเค้กออกกำลังกายต่อค่ะ
ใช่ ไปครับเค้ก
โอ้ยบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยค่ะ เอาไปไหน
โอ้เร็วมากโอ้ย
โอ้ไปแล้วค่ะ
โอเค อีกด้านหนึ่งโอ้
ตรงนี้ลมเย็นมากเลยนะคะคัพเค้กนะจะ happy มากพี่บีจะ enjoy มากเลยเว่ลาที่พวกเราพาคัพเค้กนะคะ
ใช
ออกมาข้างนอกบ้านนะ ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกนะคะ นี่เห็นไหมก็จะแบบดมกลิ่นอะไรไปทั่วเลยใช่ไหม
คัพเค้กจริงๆนะคะ ออกข้างนอกตอนไหนก็ได้
อืม
ตอนฝนตก <laughs> ตอนร้อน
ใช่
ตอนเย็น
ชอบหมด
ชอบหมดค่ะ
ชอบทุก ชอบทุกฤดูกาลทุกทุกอากาศเลยไปไหนละลูก
ไป
มาทางนี้ลูก
คัพเค้ก
ซนมากเลย จะไปไหนลูก
มาเร็ว เค้กไปตรงนู้นไม่ได้
เดี๋ยวออกถนนไม่ได้ นี่ พอหายนะซนเลย พอหายแล้วซนเลยเนี่ย
มาเร็ว
ทำอะไรลูก
คัพเค้กทำอะไรเนี่ย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็มาอัปเดตอาการของคัพเค้กแค่นี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
โอเคไปสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะ
bye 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 โอ้ลิ้นห้อยลิ้นห้อย